เคสที่ผมโดนเนี่ยนะครับ โดนแฮ็กเนี่ยนะ ไม่เหมือนของบี้และของดีเจภูมิและของคนอื่นๆแต่หลายคนเหมือนผมแน่นอน ถ้าคุณโดนแฮ็กช่อง โดนลบช่อง และโดน delete อีเมล เอา YouTube กลับมาทำอย่างนี้ครับ ช่องโดนแฮ็กครั้งแรกตั้งแต่มีช่องมานะครับ ไม่คิดจะทำเทปเลย เพราะเห็นเทปคนอื่นเยอะ ไม่กะจะทำจริงนะ ตอนแรกคือแบบจะหยิบกล้องมาถ่ายไหมความรู้สึกตอนโดนแฮ็กวันนี้วันแรกไม่กะทำเลยนะ แต่ตอนนี้พอหลังจากโดนแฮ็กมาเนี่ยเลยคิดว่าสุดท้ายเนี่ยคลิปที่ทำมาต้องเป็นประโยชน์กับคนไม่มากก็น้อยนะครับและในระหว่างนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันแฮ็กผมเนี่ยศุกร์สิบสาม วันศุกร์ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนี่แหละ ก่อนวันเด็กก่อนวันที่แมนยูจะชนะแมนซิตี้นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยผมตั้ง iPhone ไว้เนี่ย ถ้าเกินแบบประมาณ สี่ห้า ทุ่มเนี่ย notification มันจะเด้งขึ้นมาแต่มันจะไม่กวนเยอะจำได้ว่าตอนเที่ยงคืนดูหนังดู Netflix อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละนะ เห็นแวบๆว่าอะไรเด้งขึ้นมา ก็ไม่อ่านไม่เป็นสำคัญหรอก เพราะปกติ Google มันเด้งทั้งวันอยู่ละไม่ได้อ่านจริงครับ สุดท้ายดูหนังเสร็จตอนตีสองเพิ่งรู้ตัวว่าโดนแฮกเพราะอยู่ดีดูช่องตัวเองเด้งขึ้นมา Adobe Free Adobe Acrobat อะไรวะ เห็นแว็บแรกนะวินาทีแรกเชื่อกูโดนแฮกว่ะตายหาละสับสนไปหมดหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต่างจากของบี้แล้วก็ของดีเจภูมินะ หลังจากที่โดนแฮ็กมาเนี่ย ก็ติดต่อทีมงานเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกรณีของผมเนี่ย เราไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย ผมทำ two factor authentication กับทุกอย่างนะแม้ Facebook ไอ จี YouTube หรือ Mail YouTube two factor หมดเลย เลยไม่มีความแบบคิดว่ามันจะหลุดเข้ามาได้ เพราะปกติเนี่ย password ของช่องผมผมรู้คนเดียว เวลาใครจะทำอะไรให้เนี่ยผมต้องเป็นคนกรอก password ให้นะเอามาคอมมา หรือบางทีเดินไปกรอกให้ที่ออฟฟิศตรงนั้น หรือบางครั้งทีมงานลืมอัปโหลดอะไรเนี่ยเขาต้องขับรถมาจากเมืองนนท์มาจากมาที่นี่นะเพราะแบบผมไม่อยากให้ password ไป ผมมาพิมพ์ให้ที่นี่ดีกว่า คือเราพยายามระวังในขนาดนั้นเลยอะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเราเคยโดนแฮ็กรายการ High Profile ครั้งหนึ่งช่องเก้าแฮ็กเสร็จปุ๊บ ไอ จี ไปหมด ผมแม่งไม่ทำหาเลยละเบื่อมากไม่อยากทำ ไอ จี ละของของรายการทีวีตอนนั้น แล้วเราก็ระวังมากขึ้นตั้ง password ยาวมากนะ เป็นคำพูดยาวๆเลยนะแบบกันเหนียวใครจะรู้ว่าเรารู้คนเดียวเก็บไว้อย่างดีนะฮะ สุดท้ายวันนี้มันไปหมดเลยไงสุดท้ายตอนตีสามเนี่ยเข้ามาดูหลักฐาน เลยเห็นว่าช่องผมโดนแฮ็กตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มห้าสิบสองภายในหนึ่งนาทีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่เนี่ยอย่างแรกที่มันทำนะ มันไปเปลี่ยน recovery email เรา มันเข้าไปเปลี่ยน recovery email เราได้ไงไม่รู้ของช่องผม คือถ้าผมเห็นทันเนี่ยผมอาจจะบล็อกทัน แต่มันมาตอนดึกตอนโทรศัพท์เด้งแบบไม่มีเสียงไง alert ขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนทุกอย่างเข้าไป ทั้ง Gmail เตือนมา YouTube ก็เตือนนะ ว่า Google มีการอัปเดต แล้วมันก็แบบ security alert อีกว่า two step verification โดนเปลี่ยนอีกเหมือนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยอีเมลเรา recovery email เราอีเมลของช่อง password ทุกอย่างที่มีไว้รวมถึงช่องเราโดน take control โดยคนอื่นทันทีครับทำไงดีวะ อย่างแรกที่ทำคือจะติดต่อ Google ไง หาทุกวิถีทางดูทุกคลิปทีมงานก็นั่งดูคลิปตอนนั้นน่ะตั้งแต่ตอนรู้ตอนตีสองตีสามตั้งดูหนังจบเนี่ยผมกับทีมงานก็อยู่ในสายโทรศัพท์ LINE call เนี่ยถึงเช้าเลยถึงหกโมงเจ็ดโมงเช้าเลยอะแล้วผมก็แบบโอเคผมไม่ไหวละสี่ชั่วโมงละส่งเรื่องว่าเดี๋ยวตอนตื่นมาให้ทำไงนะ ให้น้องอุ้ยอีกทีมหนึ่งที่คนนอนเร็วมันจะมีกลุ่มนอนเร็วกลุ่มนอนดึกนะให้กลุ่มนอนเร็วตื่นมาปุ๊บทำอย่างนี้นะอย่างนี้ยี่สิบอย่างแล้วผมก็ไปนอนแล้วไม่ไหวละสิ้นหวังมากครับเพราะว่าถ้าเกิดอีเมลเราไม่อยู่แล้วเนี่ยในกรณีเคสคุณบี้เดอะสกากับดีเจภูมิเนี่ยเขาโดนแฮกช่องก็จริงนะอีเมลเขายังอยู่เขายังใช้อีเมลของลูกน้องอะไรผมเห็นในช่องของเขาที่เขามีมันเหมือนมีอีเมลหลายคนอยู่ในอยู่ในช่องมันเหมือนใช้อีเมลเหล่านั้นน่ะสามารถติดต่อ Google YouTube ได้ของผมคือแม่งไปหมดเลยล้างหมดเลยอีเมลสำรองอะไรไปหมดเลย backup หมดเลยหลักๆคือช่องมี owner คนเดียวคือผมใช่ไหมครับผมไม่อยากใส่อีเมลลูกน้องเยอะอาจจะมี recovery email อันนึงแต่มันก็โดนเปลี่ยนไปเรียบร้อยหมดละสิ้นหวังไหมอะอย่างแรกที่ผมทำอะผมนึกถึงคุณบี้เดอะสกาก็ message หาคุณบี้เดอะสกาเลยตอนตีสามตีสี่นะฮะพี่บี้ครับทำไงดีครับอ่ะพี่บี้ทำไงก็พยายามแบบตามตามตามแกนั่งดูคลิปทุกคนที่โดนมาของคุณบี้ของภูมิดูของ Workpoint ฝรั่งอะดูเยอะมากแล้วก็เจอวิธีครับก่อนนอนไปเนี่ยผมบอกต้องทำอะไรให้ได้ก่อนว่าก่อนนอนมึงต้องทำอะไรสักอย่างก่อนไปนอน Twitter Twitter ผมโพสต์ล่าสุดปี สองพันสิบสาม เปิดทวิตมาปุ๊บ Verify ตัวเองอีกครั้งหนึ่งทีม YouTube ขึ้นมาไปดูฝรั่งคนหนึ่งอ่ะที่โดนคือช่องเขาโดนขโมยปิดช่องไปเลยเขาแจ้ง Twitter อย่างนี้ครับว่าช่องโดนแฮกโดนปิดช่องไปและอีเมลโดนขโมยไปด้วยพอบอกทางทีม YouTube ไปเนี่ยทีม YouTube ต้องมีโลโก้สีทองข้างหลังนะฮะเป็นตัวตนจริงลูกน้องก็ทำผมก็ทำภายในวัน สองสาม ชั่วโมงอ่ะมันจะเด้งกลับมาเลย auto reply มาว่าส่ง ยู อาร์ แอล มาดิผมก็ส่ง ยู อาร์ แอล ไปนี่ครับช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ให้หลักฐานไปเต็มเลยพรั่งพรูมากโดยที่มีความหวังว่ามันจะตอบกูเร็วแน่นอนสุดท้ายนะหนึ่งวันไม่ตอบแต่มันตอบคนอื่นหมดแล้วทำไมไม่ตอบเราผมก็ลังเลงงเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยระหว่างหนึ่งวันเนี่ยก็คือว้าวุ่นมากไอช่องที่มันแฮกผมไปเนี่ยมันลงแบบทุกชั่วโมง Adobe ฟรีโปรแกรมเถื่อนจนมีหลานมาถามน้ำ Munk เดี๋ยวนี้เปลี่ยนคอนเทนต์เหรอครับทำเกี่ยวกับเกมเหรอครับไม่ใช่ครับโดนแฮกคนทุกคนขอบคุณมากเลยนะทุกคนเป็นห่วงมากคือผมรู้สึกแบบเราก็ทำ YouTube แล้วก็อยู่คนเดียวนะแต่พอเห็น community ที่ที่คนเป็นห่วงเรารู้สึกชื่นใจมากเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใน Facebook หรือใน YouTube ที่ส่งข้อมูลมาใน ไอ จี ด้วยเฮ้ยผมขอบคุณขอไหว้เลยขอบคุณครับที่แบบเป็นห่วงกันแม้ช่วยอะไรไม่ได้มากนะแต่แค่ทุกครั้งที่อ่านอีเมลคนที่เตือนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาแคร์เราอะเราดีใจมากเลยที่มันแบบเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับผมขอบคุณมากเลยสุดท้ายลิงก์ส่งมาให้ด้วยนะผมก็ใส่พยายามใส่ลิงก์ไปแต่ส่วนลิงก์ของคุณบี้อะคือลิงก์ของคนที่โดนแฮกและอีเมลยังอยู่มันต้องใส่อีเมลเนี่ยปุ๊บอ่ะ YouTube ก็จะทับรับเรื่องไปของดีเจภูมิเหมือนกันโดนปุ๊บรับเรื่องไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีกลับมาของผมคืออีเมลที่จะส่งให้แม่งไม่มีอะไรเลยใช้อีเมลต่างหากที่ไม่เกี่ยวเป็นอีเมลส่วนตัวเนี่ยมันไม่ลิงก์กับช่องเลยไงส่งไม่รู้จะส่งให้ยังไงนะทุกคนหาวิธีทำกันหมดเลยอะทำแบบไม่รู้ทำไงเลยนะแบบคือตอนแรกผมบอกให้น้องโทรติดต่อกันกันถาวรทีมงานเขาเขาบอกว่าพี่การลงช่องเองทุกอย่างเลยตรงคลิปหมดผมโอ้นึกว่าจะให้เขาแบบปรึกษาว่าทำไงดีถามทุกอย่างเลยถามทุกคนมากคุณบี้เดอะสกาบอกข้อมูลมาว่าเขาก็โดนตอนศุกร์กลางคืนมันมีแฮกหลายแบบหลายคนที่ตอนนี้โดนโดนเทสลาหลายคนที่ตอนนี้รวมถึง Workpoint ที่โดนคือช่องจะเปลี่ยนเป็นเทสลาแล้วเอาอีลอนมัสมาไลฟ์สดหลายคนโดนเจอกรณีนี้แต่ของผมอะคลิปไม่โดนลบอัพโหลดคลิปเป็นลิงก์ให้ไปโหลดอะไรฟรีเนี่ยซึ่งมันเป็นผิดกฎ YouTube อะมันโดน strike โดน strike หมดเลยนะคลิปตอนนี้หลังจากที่ได้ช่องคืนมาแล้วเนี่ยโดน strike แบบว่า ยี่สิบ strike เลยคราวนี้ตั้งแต่โดนตอนนั้นน่ะคืนวันศุกร์กี่ชั่วโมงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะบอก Google เนี่ยมันแบบเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีใครทำงานผมทีมเรากับทีมผมก็ไม่อยู่อะเสาร์อาทิตย์ทุกคนก็มานั่งทำกันแต่ทำอะไรกันไม่ได้พอวันจันทร์เนี่ยทุกคนกลับมาแบบเต็ม speed เดิมนะเร็วมากครับเกิดขึ้นเร็วมากผมให้ทางมีบริษัท Data First นะครับที่อยู่ในเครือเฟรมไลน์ไฟอีเฟรมไลน์เนี่ยเป็นบริษัทของที่บ้านน่ะช่วยติดต่อ Google เอเจนซี่ที่ดูแลยุค youtuber ต่างๆเนี่ยทุกคนก็แนะนำมาให้เอเจนซี่ลองดูให้ แล้วจังหวะเดียวกันก็ให้คนรู้จักทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างเลยเนาะส่งทาง Twitter ผมก็ส่งลูกน้องก็ส่ง สามสี่ คน แต่อันหนึงคือ Twitter อ่ะอันนี้เดาเองนะ ผมส่ง Twitter ไปอ่ะเขากว่าจะตอบมาครั้งหนึ่งอ่ะวันหนึ่งสองวัน ครั้งแรกตอบเร็วชั่วโมงหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะสองวันตอบ แต่น้องอลิสที่เป็น และใช้ Twitter มา สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยถามไปปุ๊บชั่วโมงนึงตอบมาตอบเร็วมากเลย ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า ถ้าใครใช้ Twitter ประจำเนี่ยเหมือนทางอัลกอริทึมของเขาหรือเปล่าที่ทาง YouTube มันจะตอบกลับมาเร็วมาก อันนี้เดาสันนิษฐานเอาเองเพราะเขาคุยกับน้องอลิสเยอะมากแต่คุยกับผมแบบช้ามากเพราะจะเป็น account ที่แบบไม่ได้ใช้มา สิบ ปีอะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสันนิษฐานไว้แต่ฝรั่งหลายคนได้ช่องที่โดนลบกลับมาทาง Twitter ครับอีเมลโดนแฮกด้วย แล้วไฟก็ดับไปเชี่ยมันแฮกไฟกูวะไฟก็โดนแฮกอะถือเองก็ได้อะนี่แหละครับหลังจากที่หลังจากที่โดนแฮกฝรั่งเขาได้คืนมาจริงๆทาง Twitter นะครับเพราะบางครั้งอะพอ Gmail โดนแฮกหมดอะตั้งอีเมลใหม่ไปอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็ทำได้นะใช่ลองทุกวิถีทางจริงลองทุกวิถีทางเท่าที่มนุษย์จะหาได้เลยนะผมโดนแฮกไปจริงๆเนี่ยประมาณถ้าวันรับเป็นชั่วโมงนะเสาร์อาทิตย์หายไปสองวันนะได้กลับมาทุกอย่างเลยสามวันครึ่งซึ่งไปอ่านคนอื่นมาเขาบอกบางทีแบบว่าเจอแบบสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งบางคนเป็นเดือนเลยไม่รู้เพราะอะไรแต่คือถือว่าเซอร์ไพรส์มากที่ YouTube ทำได้เร็วกว่าที่คิดมากอาจจะเพราะทีมงานดีก็ได้นะฮะสุดท้ายคนที่ช่วยผมก็เป็นเอเจนซี่นะครับเอเจนซี่ที่ดีกว่า YouTube อยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็มีค่าบริการเรายินดีใส่ค่าบริการให้เขาผมไม่เคย sign กับเอเจนซี่ไหนนะครับเราก็เลยบอกให้เอเจนซี่นี่ช่วยแล้วโอเคต่อไปจะมีใครดูแลบ้านเราละอีกหน่อยจะจ้างยามละเมื่อก่อนไม่เคยจ้างยามใช่ไหมเราดูเองหมดซึ่งเอเจนซี่ที่บอกเนี่ยคือเขาคุยกับ YouTube บ่อยอยู่ละแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะให้เขาดูแลพวกช่องผมด้วยนะครับผมรู้สึกว่าเหนื่อยมากรู้สึกเป็นเป็นครั้งแรกที่นอนไม่นอนไม่หลับจริงแล้วผมไม่ใช่คนเดียวที่เจออย่างนี้มีน้องๆที่เอ่อ message มาหาทาง Facebook ทางอะไรว่าแก้ยังไงผมก็บอกเฮ้ยผมก็ไม่รู้ไม่เป็นไม่เป็นเหมือนกันลอง Twitter ดูความหวังสุดท้ายคือ Twitter ถ้าเกิดโดนทุกอย่างโดนลบช่องอีเมลลอง Twitter ดูนะครับทีม YouTube เนี้ยแต่ไอคนที่โดนอีกแบบหนึ่งคือถ้าอีเมลยังอยู่อ่ะมันคือเราสามารถกรอกแล้วมันก็ YouTube เขาจะมีขั้นตอนของเขาเองแหละนะครับช่องตอนที่ผมได้กลับมาครั้งแรกเนี่ยมันคือได้กลับมาแต่โดน strike ครับไอคนที่แฮกของผมมันลงคลิปเกี่ยวกับการแฮกโปรแกรมต่างๆให้ใช้โปรแกรมฟรีคลิปทำเงินคือสีเขียวสีเหลืองคือแบบไม่ทำเงินสีแดงคือผิดกฎมาผิดกฎมันลงคลิปผิดกฎหมดเลยยี่สิบอันช่องผมโดน strike ครับสุดท้ายก็คือใช้เวลาเคลียร์ strike ครึ่งวันไปถ้าลงคลิปตรงนี้ได้เนี่ยเนี่ยถ่ายอยู่ตอนเนี้ยถ้าลงได้แปลว่ามันเคลียร์ได้แล้วซึ่งก็ต้องขอบคุณ YouTube ขอบคุณเอเจนซี่มากๆนะฮะขอบคุณพี่หลายๆคนที่ช่วยตามนะรวมถึงขอบคุณหลายๆคนมากคุณหนุ่ยพงสุขก็เป็นห่วงโทรมาหาแต่เช้าเลยผมแบบเฮ้ยน่ารักมากคุณหนุ่ยคุณบี้สกาคุณหนุ่ยพงสุขแล้วรวมถึงทีมงานต่างๆนะที่แบบว่าช่วยเหลือผมนะฮะน้องอลิสนี่นะกูได้ร้องไห้เลยอ่ะใช่ไหมคือแบบมันทุกคนแบบไม่อยากให้ใครเกิด YouTube มันก็มี message เด้งมาเลยขอโทษที่ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ประโยคแรกเลยเวลาเราบอกโดนแฮ็กขอโทษที่คุณต้อง go through อะไรแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดกับตัวเองนะฮะมันเป็นความรู้สึกเหมือนโดนแฟนทิ้งแล้วก็จับได้ว่าแฟนนอกใจเราโดยที่ไปมีคนอื่นจับได้ว่าแฟนเรานอนอยู่บนเตียงกับคนอื่นนะทำให้เราแบบไม่อยากจับ YouTube เลยมันเหมือนแบบมัน hurt อะสองสามวันนี้มัน hurt มากจริงๆนะที่แบบแม่งกู two step แล้วไม่ใช่หรอเรามั่นหมายอย่างดีแล้วไม่ใช่หรอเราจดทะเบียนแล้วนี่ทำไมมันยัง เอาของเราไปได้อะมันมีความรู้สึก hurt แบบนั้นจริงๆมันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆตอนนี้เริ่มกลับมาละเริ่ม recover อยากกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะฮะถ้าไม่อยากให้โดนแฮ็กเนี่ยผมรู้สึกว่าวิธีที่ดีที่สุดอะคือต้องต้องระวังระวังมากๆผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอะใช้ Mac เวลาอัปโหลดอะใช้ Mac น้องอลิสก็ใช้ Mac เวลาเช็คเมล Gmail ต่างๆ แต่ที่ออฟฟิศข้างหน้าน่ะเป็น พี ซี มา สี่ห้า เครื่อง และบางครั้งอะแต่ละเครื่องรับรอง Security แม่งห่วยแตกแน่นอน บางลงนู่นลงนี่ลงลงไปลงมาไฟล์เฟอร์แบบโดนไวรัสไวรัสกันแน่นอน ซึ่งจะมีเมลแวร์มีอะไรมาฝังอยู่ อันนั้นเราไม่รู้เลย คือ พี ซี ลงได้ แต่ต้องเป็น พี ซี ส่วนตัว ผมรู้สึก พี ซี ส่วนตัวที่เจ้าของแบบโคตรระวัง มีตัวแอนตี้ไวรัสมีอะไรที่แบบดูแล ผมไว้ใจไงแต่เวลาออฟฟิศอะออฟฟิศจะรกกว่าบ้านมาปกติอะเพราะมันไม่ใช่บ้านตัวเองไงปกติบ้านบางคนรกกว่าไม่เป็นไร แต่คอมออฟฟิศคอมสาธารณะที่มีหลาย ๆ เครื่องที่ใครก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดูแลอย่างดี มีอะไรมาก็กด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 ใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้เลยว่าเมลแวร์ฝังอยู่เมื่อไหร่ หรือมันมีโปรแกรมอะไรที่มันเข้ามาในมอนิเตอร์อะไรของเราหรือแฮกเข้ามาในเครื่องเราไม่ทางรู้ได้เลยนะครับ แล้วผมไม่ได้ดูเองด้วยไงขนาดผมไม่เคย password ใครนะ แต่เห็น Google บอกมาว่าเพราะว่าเรา login ค้างไว้หลายเครื่องเกินไป แม้จะเป็น two step ก็ตามก็ไม่รอด เพราะมันแทรกซึมยังไงก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมายังไงมันเอายังไง ตอนนี้ยังแบบมันก็เจ็บใจตอนนี้ยังเป็นปมอยู่ที่แบบสุดท้ายมันยังไม่รู้ว่ามันเอาไปยังไง แต่มันเอาไปหมดเลย แล้วก็เอาไปแบบเราแบบเร็วมากภายในหนึ่งนาทีอ่ะมันเข้าไปเปลี่ยนคือคนที่เอาไปเป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าแม่งรู้อยู่แล้วว่าแม่งจะกู้มันไอช่องนี้จะกู้ช่องได้ มันก็ไม่ไม่ลบดีกว่าเสียเวลาเวลาผมโดนแฮกเนี่ยผมไป search ว่าไอคลิปพวกนี้ไปอยู่ช่องคนอื่นบ้างหรือเปล่า มันก็มีไปอยู่ในช่องของคนที่แบบไม่ได้ active มา สอง ปีอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าไม่โดนเองไม่รู้จริง ๆ แต่คือใครที่โดนเนี่ยผมอยากจะเนี่ยฮะให้กำลังใจช่วยจริงๆครับยังไงก็ตามนะฮะก็ไม่ต้องกดไลค์ดีกว่าฝากแชร์ได้นะฮะถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ได้นะครับขอบคุณมากๆจริงๆใครที่เจออย่างผมนะ ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยขอให้ YouTube แล้วก็กลับมาได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ ดูคลิปเยอะๆ ดูคลิปของคนอื่นเยอะๆ ช่วยได้ครับ นี่แหละก็ถือว่าอันนี้เป็นเป็นอุทาหรณ์นะ อุทาหรณ์ไหมครับ อุทาหรณ์ไหมครับ ชิโร่เฮา เออดีมาก